ข้อ 9 ครับ ข้อนี้ต้องการศึกษาการทำงานของ enzyme ใช่ไหมแต่เขาไม่ได้บอกนะครับว่าสารที่เอามาบ่มร่วมกันเนี่ยครับมีสาร A B C D ใช่ไหมแต่ละหลอดเนี่ยครับก็จะมีการใส่สารที่แตกต่างกันนะ อย่างหลอดกอเนี่ยไม่ได้ใส่สาร A B ครับใส่แค่ C กับ D ทีนี้ในข้อนี้ไม่ได้มีการบอกเลยนะครับว่า A B C D เนี่ยทำหน้าที่เป็นสารอะไรบ้างนะครับ ไม่ได้บอกด้วยครับว่าตัวไหนที่เป็นตัว enzyme ตัวไหนที่เป็นตัวยับยั้ง enzyme นะ เราต้องมาวิเคราะห์เองครับ จากลักษณะการทดลองในตารางนะ เราลองมาดูหลอดกอก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราเขียนก่อนครับว่าสมการของมันเป็นลักษณะไหนครับ ในตารางครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรอยู่เนี่ยให้เราเขียนไว้ในฝั่งสารตั้งต้นนะครับ หรือว่าด้านซ้ายของสมการก่อนครับ อย่างนี้มีการใส่สาร C กับสาร D ใช่ไหมลงในหลอดกอนะ ก็ให้ C กับ D เนี่ยอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือก่อนครับ โอเคนะครับ แล้วก็ลองดูครับว่าพอใส่ C กับ D ผสมแล้วเนี่ยเอาไปบ่มครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะได้ D กับ E ออกมาครับ ผลการทดลองนี้นะครับ แสดงให้เห็นนะว่าหลังจากที่เอา C กับ D ไปบ่มแล้วเนี่ยได้สารอะไรออกมานะ เราสามารถเขียนเป็นสมการได้อย่างนี้ครับ เป็น C บวก D ครับ แล้วพอบ่มเสร็จเนี่ยจะได้ออกมาเป็น D กับ E โอเคนะครับ จากข้อมูลครับ แค่จากหลอดกอนะ อันนี้จากหลอดกอนะครับ ถ้าดูแค่จากหลอดกอเนี่ย ตรงนี้เราพอสามารถบอกได้ไหมครับว่าอะไรที่น่าจะเป็น enzyme ครับ จากข้อมูลแค่หลอดกอก่อนครับ บอกได้ไหมว่าอะไรน่าจะเป็น enzyme สามารถบอกได้นะครับว่า D เนี่ยอาจจะเป็น enzyme ก็ได้ครับ เพราะว่าการใส่ D เข้าไปครับ ใส่ในฝั่งสารตั้งต้นแล้วเนี่ย ปรากฏว่าฝั่งผลิตภัณฑ์ก็ได้ D ออกมาครับ ลักษณะเดิมเลย โดยทั่วไปเนี่ยครับ enzyme เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ใส่เข้าไปในปฏิกิริยา แต่ว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ จะออกกลับมาครับในลักษณะที่เหมือนเดิมนะ อันนี้ก็ทำนองเดียวกันครับ ใส่ D เข้าไปครับในฝั่งสารตั้งต้น เสร็จแล้วก็หลุดออกมาครับในฝั่งผลิตภัณฑ์เหมือนเดิมครับ อันนี้เนี่ยสามารถบอกได้ครับว่า D อาจจะทำงานเป็น enzyme ก็ได้ครับ เพราะว่า enzyme ของมันเนี่ยลักษณะของมันจะเป็นแบบนี้นะ เวลาเขียนในสมการครับก็คือจะพบได้ทั้งฝั่งที่เป็นสารตั้งต้น แล้วก็ฝั่งที่เป็นผลิตภัณฑ์ครับ เพราะว่า enzyme ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะนะครับ หลังจากที่ทำปฏิกิริยาเรียบร้อยแล้วนะโอเคนะครับ จากนี้พอบอกได้ครับว่า D เนี่ยอาจจะเป็น enzyme แต่ในการทดลองเนี่ยมันใช้หลายหลอดนะครับ ดังนั้นต้องเอาข้อมูลหลาย ๆ ข้อมูลเนี่ยมาวิเคราะห์ร่วมกันนะ เรามาดูครับหลอดขอ เรายังไม่ confirm นะครับว่าอะไรเป็นอะไรนะ ดูข้อมูลในแต่ละหลอดให้ชัดเจนก่อนนะครับ หลอดขอครับมีการใส่อะไรเข้าไปครับ มีการใส่ B กับ C ครับ ก็เขียนมาอย่างนี้นะ หลอดขอนะครับ ใส่ B กับ C ครับ แล้วก็ได้อะไรออกมาครับ ได้ B กับ C ออกมาเหมือนเดิมครับ อันนี้เรียกได้ว่าไม่มีการเกิดปฏิกิริยาอะไรเลยนะครับ เข้าไปยังไงเนี่ยก็ออกมาเหมือนเดิมครับ อย่างนี้เรียกว่าไม่ได้มีการเกิดปฏิกิริยาอะไรนะโอเคนะครับ ลองมาดูหลอดถัดไปครับ มาดูหลอดคอครับ หลอดคอใส่อะไรครับใส่ B C แล้วก็ D นะครับใส่3ตัวนะเป็น B C แล้วก็ D ครับ ผลที่ได้ครับผลที่ได้เนี่ยก็ออกมาเป็น B C และ D เหมือนเดิมเลยครับเห็นไหมเป็น B C D เหมือนเดิมครับ จากตรงนี้ครับเราสามารถพอกะได้คร่าวๆนะครับว่าการใส่ B เนี่ยอาจจะเป็นตัวที่ยับยั้งการเกิดปฏิกิริยาได้ครับดูยังไงครับลองเปรียบเทียบกันระหว่างหลอดกอครับกับหลอดคอควายนะจะเห็นว่าหลอดกอเนี่ยมีการใส่ C กับ D ครับหลอดคอควายก็เช่นกันนะครับมีการใส่ C กับ D เหมือนกันแต่ที่ต่างกันเนี่ยคือหลอดคอควายครับมีการใส่ B เพิ่มเข้ามาครับนี่คือสิ่งที่ต่างกันนะครับระหว่างคอควายกับกอไก่นะคอควายเนี่ยใส่ B เข้าไปครับแล้วพอใส่ B เข้าไปเนี่ยผลที่เกิดขึ้นนะครับมันทำให้ปฏิกิริยาเนี่ยไม่สามารถเกิดขึ้นได้ครับ C เนี่ยยังหลุดออกมาเหมือนเดิมครับเห็นไหมผลที่ได้เป็น B C D เหมือนเดิมนะครับอย่างนี้เรียกว่าไม่เกิดปฏิกิริยาใดๆนะ K นะครับตรงนี้พอบอกได้ครับว่า B เนี่ยใส่เข้าไปแล้วอาจจะเป็นตัวที่ยับยั้งการทำงานของ enzyme ทำให้ปฏิกิริยาเนี่ยไม่สามารถเกิดขึ้นก็ได้ครับนะเปรียบเทียบง่ายๆครับหลอดกอเนี่ยไม่มี B ปรากฏว่าปฏิกิริยามันเกิดได้ครับเปลี่ยน C เป็น E ได้แต่ว่าพอมีการใส่ B เข้าไปครับคราวนี้เนี่ย C ไม่สามารถเปลี่ยนเป็น E ได้ครับออกมาเป็น C เหมือนเดิมอย่างนี้อาจจะพอบอกได้ครับว่า B คือตัวยับยั้งการทำงานของ enzyme นะครับอาจจะบอกได้ว่า B เนี่ยไปยับยั้งครับการทำงานของตัว enzyme หรือว่าตัว D ได้นะ โอเคนะครับเพราะว่ากอไก่เนี่ยเราวิเคราะห์แล้วครับว่า D เนี่ยน่าจะทำหน้าที่เป็น enzyme ได้ครับเพราะเข้าไปยังไงก็ออกมาอย่างนั้นนะ แล้วปฏิกิริยาเนี่ยสามารถดำเนินไปได้ครับเปลี่ยน C เป็น E ได้แต่ในคอควายนะครับพอเติม B เข้าไปเนี่ยปรากฏว่าปฏิกิริยาไม่สามารถเปลี่ยน C เป็น E ได้ครับออกมาเป็น C เหมือนเดิมแสดงว่าตัว B อาจจะมีผลไปยับยั้งการทำงานของ D ซึ่งเป็น enzyme ได้ครับ โอเคนะครับเอา2หลอดมาเปรียบเทียบเนี่ยก็พอกะได้คร่าวๆแล้วนะ ต่อมามาดูงองูครับ งองูใส่อะไรครับใส่สาร A กับสาร C เข้าไปครับ งองูนะใส่ A กับ C ได้ออกมาเป็นอะไรครับได้ออกมาเป็น A แล้วก็ F ครับ โอเคครับออกมาเป็นอย่างนี้นะอย่างตรงนี้เนี่ยถ้าดูข้อมูลแค่นี้ครับก็จะสามารถพอบอกได้ครับว่า A ก็อาจจะทำหน้าที่เป็น enzyme เหมือนกันนะครับเห็นไหมเหมือนกรณีของ D เลยครับเข้าไปยังไงก็ออกมาอย่างนั้นครับที่บอกได้ว่ามันคือ enzyme เนี่ยเพราะว่ามันสามารถทำให้เกิดปฏิกิริยาครับเปลี่ยน C เนี่ยกลายเป็น F ได้นะโอเคนะครับอย่างนี้ถือว่าเกิดปฏิกิริยาได้ครับ A เนี่ยน่าจะทำหน้าที่เป็น enzyme ครับจะต่างจากกรณีขอไข่นะครับขอไข่เนี่ยเราไม่นับ B เป็น enzyme ครับถึงแม้ว่าจะเข้าออกเหมือนเดิมนะเพราะว่า B เนี่ยครับไม่สามารถเปลี่ยน C ครับให้เป็นสารอื่นได้ B เนี่ยน่าจะเป็นตัวยับยั้งมากกว่าครับเมื่อพิจารณาจากหลอดคอควาย โอเคนะครับ ตรงนี้กะได้คร่าวๆแล้วครับ enzyme เนี่ยน่าจะมี 2 ตัวครับก็คือ D ครับกับ A นะเห็นไหมใช้ enzyme ต่างกันก็มีโอกาสครับที่ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยแตกต่างกันนะ E เนี่ยครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการใช้ D เป็น enzyme ส่วน F เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ครับที่เกิดจากการใช้ A เป็น enzyme นะครับโอเคนะแล้วก็ C ครับแน่นอนว่า C เนี่ยก็คือตัวสารตั้งต้นครับที่สามารถเปลี่ยนเป็นสารผลิตภัณฑ์ได้ B ก็คือตัวยับยั้ง enzyme ครับ โอเคนะครับระบุได้ทุกตัวนะครับว่าสารแต่ละตัวเนี่ยทำหน้าที่ยังไงบ้างครับเราก็มาดูครับว่าข้อสรุปข้อไหนที่ถูกนะ ข้อ1ครับบอกว่า A คือ enzyme อันนี้ถูกเลยครับเห็นไหมงองูบอกไว้ชัดเจนครับว่า A เนี่ยทำหน้าที่เป็น enzyme ครับแล้ว2ล่ะ2บอกว่า B คือสารตั้งต้นสารตั้งต้นใช่ไหมครับ B บอกไปแล้วครับว่า B คือตัวยับยั้งนะครับตัวยับยั้งการทำงานของ enzyme นะอันนี้ก็ผิดนะครับ ข้อ3ครับ C คือตัวยับยั้ง enzyme ไม่ใช่ครับ C คือสารตั้งต้นใช่ไหมเป็นตัวที่สามารถเปลี่ยนเป็นสารอื่นได้ครับเมื่อเจอ enzyme ที่เหมาะสม แล้วก็ D คือผลิตภัณฑ์ D ใช่ไหมครับ D เป็น enzyme นะครับไม่ใช่ผลิตภัณฑ์นะผลิตภัณฑ์เนี่ยมี2ตัวครับก็คือ E กับ F ครับเพราะว่ามันเปลี่ยนจาก C เป็น E กับ F ได้ใช่ไหมแล้วแต่ enzyme นะโอเคนะครับ D จัดว่าเป็น enzyme ครับไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ แล้วข้อ5ครับ E คือตัวยับยั้ง enzyme ใช่ไหมครับ E เป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งครับเห็นไหมในข้อกอไก่เนี่ยนะว่า E เป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะเพราะว่ามันเปลี่ยนมาจาก C นะครับ โอเคนะอันนี้ถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์ได้นะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นสารอะไรบ้างก็สามารถเช็ค choice ได้ตรงไปตรงมาเลยครับก็ตอบข้อ1นะ